อำเภอหนองพอกจัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลและถวายสัตย์ปฏิญาณตนร่วมทำบุญตักบาตร พระภิกษุเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ณ หอประชุมอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเช้าวันนี้ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอก ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรโดยมีพระภิกษุจำนวน 73 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษา พระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนายพัศกรธนแสนไทย นายอำเภอหนองพอก พร้อมด้วยนางจิราพรธนแสนไทย แม่บ้านมหาดไทย และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ พ่อค้าประชาชนร่วมทำบุญตักบาตร จากนั้นได้มีพิธีถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินประจำปี 2568 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขยั่งยืนแก่ประชาชนประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า รวมทั้งแสดงถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่เป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาทในฐานะข้าของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สุข กับประชาชนและประเทศชาติสืบไป จากนั้นนายพัศกรธนแสนไทยประธานในพิธีได้จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนางจิราพรธนแสนไทยแม่บ้านมหาดไทย พร้อมด้วยตำรวจทหารข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีโดยมีนายพัศกรธนแสนไทย นายอำเภอหนองพอกได้ขึ้นเวทีทำวันทยหัตถ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระเจ้าอยู่หัวและวางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน พร้อมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นนายพัศกรธนแสนไทยนายอำเภอหนองพอกประธานในที่ประชุม ประธานในพิธีได้กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์มีความว่า
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายภัสกรธนแสนไทย ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา ของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิต โดยยึดมั่นในหลักธรรม คำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
หลังจากเสร็จ ในพิธีกรรมต่างๆนายพัศกรธนแสนไทยได้กล่าวปิดท้ายเชิญชวนผู้ร่วมประชุมบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปมอบให้กับผู้อพยพ ชายแดนในด้านการเกิดปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาที่กำลังประสบปัญหาอยู่ขณะนี้
ใจโดยจะรับ มอบ สิ่งของนะครับข้าวสารอาหารแห้งหรือเงินสดนะครับแล้วก็เราจะรวบรวมโดยตั้งที่หอประชุมแห่งนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ